หมอยาค่ะ มื้อนี้หมอยาสิมาเว้าเรื่องสิมาพามาหูจักกับว่านเอ็นเหลืองค่ะ ซึ่งเป็นตัวหลักในน้ำมันว่าน108ค่ะที่เฮ็ดอยู่ ประจำค่ะ ว่านเอ็นเหลืองนี่ก็สิเป็นลักษณะของว่านเนาะค่ะเนาะ ว่านสิเป็นออกแง่งหลายค่ะ ลักษณะคือขี้หมิ่นแต่บ่แม่นขี้หมิ่นค่ะ สีก็จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ค่ะ เวลาผ่าออกมา ว่านเอ็นเหลือง ว่านเอ็นเหลืองนี่ ก็สิมีสรรพคุณในเรื่องของว่านเอ็นเหลืองสิมีรสขมนะคะเนาะมีหวานเป็นว่านชนิดเดียวที่มีรสขม เกี่ยวกับเส้นค่ะสรรพคุณของว่านเอ็นเหลืองเกี่ยวกับเส้นแก้โรคเหน็บชาชาตามมือตามเท้าทั้งหลาย แล้วก็ แก้เบาหวานก็ได้ค่ะ หรือริดสีดวงค่ะ เอ็นเหลืองนี่ก็จะรักษาอาการของโรคริดสีดวงได้นำค่ะ ลักษณะของใบก็จะเป็นลักษณะใบก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ใบของว่านเอ็นเหลืองก็สิเมื่อมีลักษณะคือว่านทั่วๆไปคือขี้หมิ่นค่ะ แต่บ่แม่นขี้หมิ่นเป็นว่านชนิดหนึ่งชื่อว่าว่านเอ็นเหลือง ผู้ที่เป็นโรคเส้นเนาะค่ะเนาะเส้นตึง เส้นเอ็นพิการเนาะค่ะเนาะเจ็บปวดต่างๆ ปวดตามเส้นตามเอ็นตามข้อตามกระดูกต่างๆเนาะค่ะ เขาก็สิใช้วิธีใช้ของว่านเอ็นเหลืองนี่ ก็สิใช้ว่านเอ็นเหลืองนี่ ไปผสมในยาตั้งหรือยาลูกประคบ หรือเอาไปต้มเป็นน้ำมันเนาะค่ะน้ำมันเป็นน้ำมันว่านค่ะ ต้มเคี่ยวกับน้ำมันซึ่งสมัยโบราณนี่เขาเจ้าสิเอาไปแก้เส้นแก้กระดูกเนาะค่ะ ต้มกับน้ำมันเคี่ยวหั่นบางๆ แล้วก็เคี่ยวกับน้ำมันก็สิเอาไปทา บริเวณ ที่เรามีอาการปวด ปวดเส้น กล้ามเนื้อต่างๆ หรืออาการบวมต่างๆได้ค่ะ ซึ่ง หมอยานี่ก็สิเอามาเป็นต้มเป็นน้ำมันแล้วก็สิมาเฮ็ดเป็นขี้ผึ้งซึ่งใส่ชื่อว่าขี้ผึ้งว่านเอ็นเหลือง ขี้ผึ้งว่านเอ็นเหลืองนี่ก็สิใส่ตัวว่านเอ็นเหลืองนี่ประมาณครึ่งหนึ่งของว่าน108ค่ะ ใส่เป็นตัวหลักในการต้มน้ำมันค่ะสิมีกลิ่นหอม รสขมว่านเอ็นเหลืองนี่สิแก้ไข้ได้ค่ะ มื้อนี้พามาหูจักกับว่านเอ็นเหลืองเนาะค่ะเนาะวิธีเอาไปเฮ็ดกับลูกประคบเฮาก็สิเอาไปหั่นหรือเอาไปตำผสมกับ สมุนไพรอย่างอื่น เช่นใบเป้าใบนาดนะคะ ใบเป้าใบนาดแล้วก็ว่านต่างๆขี้หมิ่นว่านไฟ ว่านไฟแล้วก็ว่านต่างๆว่านเอ็นเหลืองนะคะก็สิเอามาประคบบริเวณที่บวม เป็น เส้นพลิก คอพลิกเส้นแพงต่างๆเนาะค่ะ กินว่านเอ็นเหลืองนี่ก็สิใช้กินได้ กินนี่สิแก้ไขเส้นเนาะค่ะ ซึ่งทุกคนนี่ สิบ่ฮู้ว่าไข้เส้นนี่มีอาการแบบใดไข้เส้นนี่ก็สิมีอาการเส้นตึง เจ็บตามเนื้อตามตัวตามเส้นตามเอ็นเนาะค่ะมันสิก่อมาจากเส้นกลางลำโตหรือบริเวณรอบสะดือเฮาอาการที่เป็นไข้เส้นอาจสิเป็น กินอาหารแสลงอาหารบ่ถือกับธาตุหรือว่าเฮ็ดงานเกินกำลังเฮ็ดงานหนัก อิริยาบถผิดวิปริตผิดปกติจั่งซี้นะเฮ็ดงานหลายเกินไปก็สิเป็นโรคเส้นเนาะค่ะโรคเส้นโรคลมก็สิเกี่ยวกันเนาะค่ะ แก้โรคเส้นโรคเอ็นต้มกินใส่ประมาณนี้ค่ะ จับ พึ่งโบราณเขาบอกว่าให้ใส่เกล็ดฝานเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ต้มเคี่ยวน้ำ1 ลิตรให้เหลือครึ่งลิตร รับประทานแก้ไขเส้นนะคะ ซึ่งไข้บางอย่างนี่เฮากินยาเท่าใดก็บ่หายมันเป็นโรคไข้เส้นเฮาก็ต้องรักษาให้ถูกโรคถูกเวลาใส่สมุนไพรให้ถูกโต ซึ่งมื้อนี้หมอยามาแนะนำว่านเอ็นเหลืองค่ะ กะฮู้จักส่ำนี้เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ว่าน108ก็สิมีว่านเอ็นเหลืองนี่เป็นตัวหลักค่ะมื้อนี้มาฮู้จักอย่างหนึ่งก่อนคือว่านเอ็นเหลืองเนาะค่ะเนาะ หมอยากะขอปิดคลิปไว้เท่านี้เนาะค่ะผู้ใดถูกใจหรือว่าอยากฮู้จักลักษณะของว่านเอ็นเหลืองก็เข้ามาเบิ่งของในคลิปของหมอยาได้กะ พามาฮู้จักกับว่านเอ็นเหลืองค่ะคันมักในคลิปนี้กะฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามคลิปหมอยานำเด้อค่ะแม่อ้วค่ะ ชื่ออีกชื่อนึงว่าชื่อแม่อ้วเนาะค่ะเนาะก็กราบสวัสดีเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ ฮากไม้ตัวเดียวกัน